สวัสดีทุกท่านด้วยละกันมาอยู่กับ VOG สุดพร้อมกับ Speed Drifter นะฮะ เราจะมาในของสัตว์เลี้ยงตัวที่เขาแจกมาให้นะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับในของช่วงกิจกรรมก็ถือว่า หมดไปแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้ในของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็คืออีดูอีนะครับ ไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อมันถูกหรือเปล่านะฮะ ชื่อมันค่อนข้างเป็น ยากๆหน่อยนะ ในของสัตว์เลี้ยงตัวนี้อีดูอี สัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับเหมาะกับ พวกสนามที่วิ่งรอบเดียวหรือว่าสนามที่วิ่ง แบบจบไวๆอ่ะเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงต้นเกมนะฮะที่มันจะเพิ่มความเร็วให้เรา 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 20 วิความสามารถของมันก็มีประมาณนี้นะในของ skill ที่ 3 ของมันนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการอัพแล้วก็เอาไปเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ ว่าต้นเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยนะครับ skill นะครับของมันก็ skill ในของสาย battle นะเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกนะครับ skill สาย battle ก็คือเมื่อโดนฟ้าผ่าหรือว่าพายุทอร์นาโดนะมีโอกาส 35% ที่ความเร็วสูงสุดนะครับกว่าเป็น 2.5 กิโลเมตรเป็นเวลา 6 วินะฮะก็ถือว่าสาย battle ตัวนี้ไม่น่าเอาไปใช้นะมันไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเป็นในของสาย racing ก็ถือว่าสัตว์เลี้ยงสายฟรีอ่ะที่ใครไม่มีจริงๆอ่ะตัวนี้ดีนะเพราะว่ามันเหมาะกับพวกที่วิ่งไอ้สนามรอบเดียวอ่ะไวเวเนี่ยแรปวอลเนี่ยไอ้พวกสนามที่เราเล่นแล้วเราจบภายในแค่1นาที20วินะครับ อะไรเนี่ยถือว่าเอาไปใช้ได้กันเลยนะฮะเดี๋ยวเราเอาไปเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะฮะ ก็เหมาะกับการเล่นเพื่อสนามที่วิ่งในรอบเดียวนะแบบว่าให้เราเข้าเส้นชัยไวที่สุดอ่ะ1นาที20 1นาที10เนี่ยให้เราเข้าเส้นชัย เพราะว่า skill สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันอยู่ได้แค่20วิ และ skill มันก็จะหมดถ้า skill มันหมดก็คือว่าหมดเลย ที่เหลือก็ลดเพียวๆนะฮะ แต่ก็เหมาะสำหรับสายฟรีนะ เอามาเล่นได้นะฮะ เพราะว่าความแรงอ่ะตั้ง6เลยนะฮะมันเพิ่มมาตั้ง6เลยนะ ไปสกายซิตี้สนามที่ วิ่งรอบเดียว แล้วก็สามารถจบ ได้ภายใน1นาที20วิ หรือ1นาที10กว่าวิได้นะฮะมันเหมาะ เอาใช้ได้เลยนะสำหรับ สายฟรีที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเติมนะฮะ CWW นี่ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ เกิดชนเล่น safe safe ECU พุ่งเข้าไป แล้วก็ CWW แล้วก็เข้าเส้นชัยไปที่1นาที17เนี่ย แต่เลี้ยงตัวที่เขาแจกมานี้นะครับ ก็เหมาะกับการเล่นเพราะด่านเนี่ยประมาณนี้แหละ นี่มาในของสนามมวยเวทครับ เอามาเล่นได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ ถือว่าใช้ได้เลย ใน skill ของมัน อยู่ได้ 20 วิความแรงจะเพิ่มมาเป็น 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาไว้ แล้วก็ skill ของมันก็หมดไปนะฮะ เห็นไหม พอ skill หมดปุ๊บนะครับ ก็จะเหลือแค่รถเพียวๆ โอ้ยไม่ได้เล่นรถคันนี้มันนาน ไม่เข้ามือเลยอะครับ เอื้อเอื้อเข้าทางลัดยังสวยงามใน แต่ต้องออก มันออกได้ไม่สวย ปื๊ด นี่ นี่ จบภายใน1นาที11วินี่เอามาใช้กันได้ ไอ้แสลงตัวนี้ แต่ถ้าเอามาลงแรงอ่ะ เอามาลงได้ไหม ก็ลงได้แหละนะฮะ แต่ต้องดูความเหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะว่า ใช้ได้ดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจะเล่นในแรงให้ทุกท่านดูกันเลยนะครับว่า โอ้โห ดีจริงไหมเนี่ยนะฮะ อวยเกินไปหรือเปล่า ผมไม่ได้อวยหรอก สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันก็แค่เอามาใช้นะฮะสำหรับสายฟรีที่ใช้ขัดกันไปก่อนนะครับ สำหรับคนเก่งๆนะก็จะมีผลนะ แต่คนที่ไม่เก่งมากเท่าไหร่นะครับ เล่นแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ ทำเวลาไม่ได้ดีอะไรมากมาย สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เก่งเนาะ และ ตอนที่เราออกตัวเราจะชนมั่งนะครับ มีพลาดมั่ง เดี๋ยว skill มันก็หมดแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย skill มันหมดแล้วมันก็จะไม่เหมาะเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ไม่เก่งนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เหมาะกับการที่ คนเล่นเก่งๆเขาเล่นกัน แล้วก็ใช้ เวลาในการทำนะครับ หรือว่าเวลาในการเล่นในแต่ละสนามคือจบเพียงแค่1นาที10วิหรือว่า1นาที20วิแค่นี้ถือว่า เอาไปใช้กันได้ แต่ถ้าเรา เล่นแล้วเราจบภายใน1นาที40 50หรือว่า2นาทีอะไรเนี่ย ถือว่าไม่น่าเอาตัวนี้ไปใช้นะ เพราะว่า skill มันอยู่ได้แค่20วิเท่านั้น เพราะฉะนั้น มือใหม่ก็ลองคิดดูว่าเราจะไล่เองดีหรือเปล่า หรือถ้าเราไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงๆก็เอาไปใช้เล่น ไปก่อนได้นะฮะ เดี๋ยวลงแรงให้ทุกคนดูนะ ไม่มี skill เสลียมเพิ่มแล้ว เราเจอ ตาแรกก็เจอโปรเลยฮะทุกคน เห็นไหม skill หมดแล้วเห็นปะมันอยู่ได้ไม่นานนะ นี่20วิเองมันหมดแล้วนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นสำหรับ คนที่เล่นใหม่ๆยังเล่นไม่เก่งเนาะ ตัวนี้ไม่น่าเอามาใช้นะครับ ถ้าเราเล่นไม่เก่งอ่ะมันไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมันก็หมดแล้วอ่ะ แต่สำหรับคนที่เล่นเก่งๆนะครับและไม่มีสัตว์เลี้ยง ต้นเกมจริงๆเอาตัวนี้ไปใช้ได้ เพราะว่าต้นเกมอ่ะมันจะเพิ่มความแรงให้เราเยอะมาก แต่ใครที่มีสัตว์เลี้ยงดีๆแล้วก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะฮะ ก็เหมาะกับสำหรับตัวฟรีนั่นแหละ โอ้โห เล่นอะไรของเราเนี่ยที่โหลเลยเหรอ เราจะแซงรถขับขี่ได้ป่ะเออ เรียบร้อยฮะ เล่นกับโปรเอามาเล่นให้ทุกคนดูพร้อมกับเสลียนฟรี ออกตัวฮะ ไหนโดนเขานำไปก่อนละ อีซิวดีเลย์ไปหน่อย บืด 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 บืดเปียกกับรถขับที <laughs> รถไม่แรง รถไม่แรงเบียดไม่ไหว ว้าว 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 เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละนะ <laughs> เออ อุบาทตาวะ เล่นรถฟรีไปด้วยสัตว์เลี้ยงฟรีไปด้วยนะฮะแรงโนวาไม่น่าไหวนะ ตอนนี้คือโอ้โหเจอคนเก่งเยอะมากนะฮะแต่ถ้าเก่งจริงๆก็คงไหวแหละ แต่ว่า ฝีมือผมมัน อ่อนด้อยเกินไปนะทุกคน ก็เรามาสรุปในของสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันเลยดีกว่าเนาะ เอามาเล่นแก้ขัดได้นะครับ แต่ไม่น่าใช้ในของสัตว์เลี้ยงที่เขาแจก ตัวนี้ แล้วกัน คือมันไม่น่าใช้นะสำหรับมือใหม่ก็ตามหรือคนที่เล่นเก่งๆก็ตามนะฮะเขาไม่เอาตัวนี้มาใช้แน่นอน แต่ถ้าเทียบในของ Speed Pass อะดีไหม Speed Pass อะมันดีนะฮะมันก็ดี ดีกว่าตัวนี้แหละ ดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันใช้ในแต่ละสายไง ตัวนี้ใช้สำหรับต้นเกมเพื่อสนามที่ วิ่งรอบเดียว ส่วน Speed Pass มันใช้เพื่อสนามที่วิ่งหลายๆรอบ หรือว่าใช้เวลาประมาณ1นาทีเกือบ2นาทีเนี่ย นี่เลยครับเอาทุกคนเนาะ คงไขข้อสงสัยกันแล้วนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ ไม่เห็นใครรีวิวกันเลยนะครับสำหรับผมก็คือ ไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ จะเป็นมือใหม่หรือว่า เล่นกันมานานแล้วก็ตามนะครับ ไม่น่าใช้เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เอาไปแก้ขัดกันได้นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนดีๆ ตัวนี้ก็ถือว่าเอาไปเล่นกันได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีพี่ๆหรือว่าน้องๆหลายๆคนเขาถามมาว่า เข้าในหมวดของฝึกซ้อมมันเข้ายังไงกันบ้างหรอ ไม่ยากครับ นี่ กดจัดแรงอ่ะ เห็นไหม มันจะมีในของการกดห้องแรงใช่ปะแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างมันจะมีตรงธงใช่ไหม ตัวธง Story Mode นะครับ สีม่วงๆนะฮะ ข้างๆในของ คาริโซนในของสีฟ้านะ เข้าในของ Story Mode นะฮะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะ เลื่อนมาปุ๊บนะฮะ ก็จะโผล่หน้าตาประมาณนี้นะสำหรับหลายคนก็ไม่เจอสนามแล้วก็ให้เรากดมาแล้วก็เลื่อนหาสนามในตรงนี้ที่มันมีสีขาวนะครับ 1จุดสีขาวเนี่ยมันก็จะเป็นสนามฝึกซ้อมนะ มีน้องๆหลายๆคนเขาถามมานะครับว่าพี่ครับวันนี้มันฝึกซ้อมยังไงกันบ้างครับ ผมหาไม่เจอก็ทำตามนี้กันเลยนะโหมดฝึกซ้อมอยู่ตรงที่ Story Mode และเลื่อนมาข้างล่างสุด แล้วก็หาสนามที่มีสีขาว1จุดนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ไปฝึกซ้อมกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากฝึกซ้อมเทคนิคต่างๆนะก็ไปฝึกซ้อมกันได้ ผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการฝึกซ้อมเทคนิคเอาไว้ให้แล้วเช่นกัน วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าให้ผมด้วยละกัน อย่าลืม กดกระดิ่งติ๊งๆให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย